สรรพคุณดีๆของน้ำเปล่า ประโยชน์ของน้ำเปล่าช่วยให้ผิวสวย ผิวเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวล ทำให้ผิวชุ่มชื่น ไม่แห้งกร้าน มีส่วนช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นต่างๆ ช่วยชะลอความชราค่ะ น้ำเปล่าช่วยปรับสมดุลในร่างกาย น้ำเป็นส่วนประกอบหลักของร่างกาย ถ้าร่างกายได้รับน้ำในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการต่อวัน ก็จะช่วยให้เซลล์และอวัยวะต่างๆในร่างกายนั้นทำงานได้เป็นปกติค่ะ น้ำเปล่าช่วยบำรุงดวงตา ทำให้ดวงตาไม่แห้งและสดใสอยู่เสมอค่ะ ประโยชน์ของน้ำเปล่าทำให้ร่างกายนั้นผ่อนคลาย สดชื่น ลดความเครียด ทำให้มีสมาธิ และสมองสามารถทำงานได้ดีขึ้นค่ะ น้ำเปล่าช่วยทำให้เลือดลมนั้นไหลเวียนได้ดีขึ้นค่ะ ใน1วันคนเราควรได้รับน้ำเปล่าในปริมาณที่เพียงพอตามที่ร่างกายต้องการต่อวันค่ะ เพราะน้ำจะทำให้เซลล์และอวัยวะต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างปกติ โดยปริมาณน้ำที่ดื่มนั้นก็จะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับเพศ อายุ น้ำหนักตัว และรูปร่างทางด้านร่างกาย รวมถึงกิจกรรมที่ทำในแต่ละวัน ซึ่งมีผลทำให้เกิดอัตราการสูญเสียน้ำไม่เท่ากันค่ะ จึงทำให้ต้องการดื่มน้ำไม่เท่ากันนั่นเอง และพอร่างกายนั้นประกอบไปด้วยน้ำเป็นส่วนใหญ่ น้ำจึงถือว่าเป็นกุญแจดอกสำคัญดอกหนึ่งสำหรับการมีสุขภาพที่ดีเลยทีเดียวค่ะ